สรุปคำให้การจากผู้เปิดโปงศูนย์โคลนนิ่งของอิลลูมินาติ โดยโดนัลด์ มาแชล เอกสารนี้มาจากข้อมูลที่อ้างว่าเป็นคำให้การของโดนัลด์ มาแชล ผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นผู้เปิดโปงภายในกลุ่มอิลลูมินาติเกี่ยวกับศูนย์โคลนนิ่งลับที่ใช้เทคโนโลยี การโคลนนิ่งมนุษย์ที่ขับเคลื่อนด้วย REM REM Driven Human Cloning ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมย่อยลับของอิลลูมินาติ แนวคิดหลัก การโคลนนิ่งมนุษย์ที่ขับเคลื่อนด้วย REM หลักการ เมื่อบุคคลต้นแบบ Original เข้าสู่ช่วงหลับ REM Sleep จิตสำนึกของพวกเขาจะถูกถ่ายโอนไปยังร่างโคลนนิ่งที่ถูกสร้างขึ้นและขับเคลื่อนด้วย REM ณ ศูนย์โคลนนิ่งลับ ระบุว่าอยู่ในแคนาดาตะวันตก การพบปะ บุคคลสาธารณะและคนดังจะพบปะกันและมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ที่ศูนย์โคลนนิ่งในฐานะร่างโคลนนิ่งที่ขับเคลื่อนด้วย REM ไม่ใช่ในฐานะบุคคลและร่างกายต้นแบบของพวกเขา ความจริงที่ถูกปกปิด มาแชลอ้างว่าเทคโนโลยีนี้ถูกปกปิดมานานหลายทศวรรษหรือหลายพันปี โดยเริ่มต้นจากราชวงศ์และนักการเมือง ก่อนจะขยายไปสู่คนดังและพลเรือนที่ไม่เต็มใจถูกใช้เพื่อความบันเทิงของอิลลูมินาติ ผลกระทบต่อบุคคลต้นแบบ การกระตุ้นโคลน REM ทำให้ร่างกายต้นแบบหลับไปในขณะที่โคลนกำลัง ตื่น และทำงานอยู่การโคลนนิ่ง REM ยับยั้งความสามารถในการฝันหรือฝันร้าย กรณีของวิล สมิธ ความสัมพันธ์ วิลลาร์ด แครอล ไอ สมิธ จูเนียร์ หรือวิล สมิธ นักแสดงถูกระบุว่าเป็นบุคคลที่เดินทางไปยังศูนย์โคลนนิ่งในฐานะร่างโคลนนิ่งที่ถูกขับเคลื่อนด้วย REM เมื่อเขาเข้าสู่ช่วงหลับ การกล่าวอ้างเพิ่มเติม ภาพยนตร์เรื่อง Independence Day หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นภาพยนตร์ที่สร้างโดยกลุ่มอิลลูมินาติ และนำแสดงโดยวิล สมิธ คำแนะนำสำหรับผู้มาใหม่ Newcomer เอกสารนี้เน้นย้ำว่าผู้ที่เพิ่งทราบข้อมูลเกี่ยวกับการโคลนนิ่งมนุษย์ที่ขับเคลื่อนด้วย REM ของอิลลูมินาติควรเริ่มต้นด้วยการรับชม ฟังบทสัมภาษณ์ของโดนัลด์ มาแชลกับวินเซนต์ อีสต์วูด วินเซนต์ อีสต์วูด สองพันสิบสาม เท่านั้นก่อน เหตุผล บทสัมภาษณ์นี้ช่วยให้ผู้ฟังสามารถเห็นสีหน้าและท่าทางของมาแชล ถ่ายในมุมมอง ระยะใกล้ปานกลาง มาแชลกล่าวถึงหัวข้อทีละหัวข้อโดยให้ความสำคัญกับการโคลนนิ่งมนุษย์ที่ขับเคลื่อนด้วย REM เป็นหลักซึ่งช่วยให้ผู้มาใหม่มีสมาธิและวิจัยทีละประเด็น มาแชลได้รับอนุญาตให้พูดติดต่อกันโดยไม่มีการขัดจังหวะ ลดความรู้สึกท่วมท้นและความขัดแย้งทางความคิดที่เกิดจากการรับข้อมูลที่ซับซ้อนนี้ หัวข้อที่ต้องเข้าใจ ผู้มาใหม่ควรทำความเข้าใจหัวข้อย่อยหลัก ยี่สิบหก หัวข้อเกี่ยวกับการโคลนนิ่งมนุษย์ที่ขับเคลื่อนด้วย REM เช่นการฆาตกรรมจากระยะไกล การระงับความทรงจำ การถ่ายโอนจิตสำนึก โคลนประเภทต่างๆ และความหมายที่แท้จริงขององค์การ ขายวิญญาณ ก่อนที่จะศึกษาหัวข้อที่ซับซ้อนอื่นๆ เช่นทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลาน วิล ขั้นตอนการช่วยเปิดโปงกลุ่มอิลลูมินาติ ทำความเข้าใจข้อมูล สร้างรากฐานความรู้ที่มั่นคงเกี่ยวกับการโคลนนิ่ง REM บอกเพื่อนสนิทและครอบครัว เมื่อมั่นใจในข้อมูลแล้วให้บอกเล่าเรื่องราวนี้แบบตัวต่อตัว in person เพื่อเพิ่มความกล้าหาญ ทำให้จิตสำนึกแจ่มใส ขยายขอบเขตความสบาย Comfort Zone และเพิ่มความรู้สึกปลอดภัยโดยเน้นย้ำว่าการนิ่งเงียบแปลว่ายินยอม และการบอกเล่าสิ่งสำคัญก็ว่าการถูกเชื่อ